สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้า สาวชาวสวนมาอีกแล้วมาให้เห็นความ <laughs> อะไร ความที่พี่ชื่นต้องทำอีกแล้วค่ะ นี่วันนั้นที่พี่ชื่นตัดขนุนนะคะ นี่พี่ชื่นผ่าให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ รูปร่างเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ หวานกรอบนะคะ แต่อันนี้มันก็มันจะเลยกรอบมาหน่อยแล้วแต่รับรองหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ที่พี่ชื่นตัดวันนั้นนะคะ โหพันธุ์นี้ปลูกให้ได้ฉะนั้นแบบ อร่อยมาก ถ้าคนที่ชอบหวานกรอบเนอะต้องปลูกพันธุ์นี้เลยนะคะ แต่วันนี้พี่ชื่นก็ได้มาอีกลูกแล้ว เนี่ย อันนี้อันนี้ที่ว่าเหลืองมาเลยนะคะ เหลืองมาเลยก็หวานกรอบนะคะ เนื้อเขาจะแห้ง เนื้อเขาจะแห้งสีเขาจะเหลืองเข้มเลยล่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาชื่อแต่พี่ชื่นเนี่ยเรียกเหลืองมาเลยนะคะ ไม่รู้ใครเรียกยังไงนะคะ วันนี้พี่ชื่นกัน ปอกมะพร้าวได้ปอกได้เกือบสองร้อยลูกแล้วล่ะเนี่ย มะพร้าวแห้งที่ว่าที่เขาว่าเขาสั่งมาสองร้อยใช่ไหมคะเนี่ยพี่ชื่นปอกได้เกือบสองร้อยแล้วค่ะเนี่ยปอกแล้วก็เอาเข้าวันนี้ ฝนตกนะฝนกำลังตกเลยนะเนี่ย ตกปล่อยๆพี่ชื่นก็ผ่าสวนไป นี่ก็ได้มะม่วงมาอีก อันที่ว่าเราจะไปขายเราพี่ชื่นก็จะจัดไปแบบนี้จัดให้สวยๆงามๆหลายๆอย่าง แต่มามาไอ้หน่อไม้พี่ชื่นว่าจะไม่ต้มเอาเป็นหน่อไม้สดไปบางคนเขาก็ชอบเอาหน่อไม้สดไปแกงนะคะ นี่ค่ะก็จะได้มะพร้าวไป มะพร้าวอยู่ในโรงรถ พี่ชื่นจะเอาขึ้นรถไว้เลยหนัก อันนี้ อันนี้มาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าโอ้พรุ่งนี้พี่ชื่นมีอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ หลักๆก็มะพร้าวมะพร้าวสองร้อยลูกได้ส่งแล้วล่ะ สองร้อยลูกก็จะ สองร้อยลูก แต่พี่ชื่นจะให้เข้าไปเกินไปเยอะๆก็จะเฉพาะมะพร้าวแห้งพี่ชื่นก็จะได้แล้วสองพันนะคะ นี่ค่ะ พี่ชื่นถ่ายให้ดูนะคะว่าโอ้พรุ่งนี้พี่ชื่นไปขายมีอะไรมั่งเนาะเนี่ย อันนี้ก็ยังปอกไม่เสร็จ เดี๋ยวก็จะให้เสร็จไปเลย นะคะก็มีหลายอย่าง หลายอย่างหลายหลายตอน นี่ค่ะ ก็ได้นำมีหน้ามีตาก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม แล้วมะพร้าวแห้งมะพร้าวแห้งก็ได้แล้วสองพัน ก็ยังชั่วหน่อยแต่โอ้ไปไปมาลูกมาถามลูกแม่ต้องขับรถไปกี่กี่กี่ถุงเขาบอกแม่ไปกลับก็แปดสิบโลเนี่ยสี่สิบกว่าด้วยนะบอกที่ชื่นจะไปเอามะพร้าวไปส่งเขาที่ตลาดใหญ่นะคะแล้วก็ขายด้วยอะไรด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูว่าเอ๊ะวันวันหนึ่งในสวนพี่ชื่นทำอะไรบ้างคะพอดีลูกมาพอดีค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าพี่ชื่นก็ ถ่ายให้ดูเนาะมันก็เหมือนซ้ำๆอ่ะฉายหนังซ้ำอ่ะแต่ก็มันก็เป็นอาชีพของพี่ชื่นที่ว่าให้เห็นกันนะนะอันนี้กล้าไม่เอานะนี่กล้า อันนี้กล้าก็ดีใจ ลูกชายมานี่กล้าก็ดีใจ ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนเนาะนะอ่าดูกันไปพลางๆก่อนค่ะ นี่ค่ะของในสวนพี่ชื่นนะคะพรุ่งนี้พี่ชื่นก็จะไปขายแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ